ริ โอ้ยไม่ไหวไม่ไหวไม่ไหวเพื่อนรีช่วยเลยด้วย มีคนป่วนงาน MTV แล้วโอ้ย MTV ปี สองพันยี่สิบสี่ จะไม่พูดถึงผู้หญิงคนนี้ไม่ได้ ดูเขาถอดชุดไปสินะ โอ้โห นี่เพิ่งฟื้นนะเพิ่งฟื้นนะคือกรีดแล้วก็สลบไปเลยสลบไปแล้วก็ตื่นมาแล้วก็มากรีดต่อแต่อันนี้ไม่สลบละเพราะว่าเห็นแล้วเห็นทุกอย่างแล้วมันก็เลยไม่สลบ <laughs> เออมากันเลยมาคุยกันเลยว่าชอบลุคไหนกันบ้างชอบชุดไหนกันบ้างอาจจะมีผิดๆถูกๆหน่อยนะก็จะไปถือสาเลยก็นั่นแหละก็เป็นคนทั่วไปนี่แหละก็ชอบดูชอบลิซ่าก็เลยมา คุยกันเนี่ยเออเอามาลุกลุกแรกกันเลยแล้วกันไม่รอช้าไม่รอช้าเรื่องนี้ต่อไปเนิบเนิบแต่ว่าใจจอยเออเนิบเนิบแต่ใจจอยลุคแรกคือลุคเข้างานลุคนี้ ลุคนี้ <laughs> มันปลายปะเก่งมันเป่งปะอ้ายไม่ใช่ลุคนี้ลุคนี้เออมันปลายปะเก่งมันเป่งประกาย มันออร่าออร่า ออร่า <laughs> ยังไงจะเยื่องกายก็สวยจะยิ้มก็งามนะหน้าส่งผมผมหน้าม้าส่งชุดชุดส่งใครชุดส่งสร้อยสร้อยส่งไหน ส่งไหนไม่รู้ <laughs> ไปเรื่อยเออไปเรื่อยอืม ลูกเนี้ย ทำไมลิซ่าเลือกแบบเนี้ย ตบโต๊ะเลย มันมันมันอย่างนี้ได้ยังไงอะมันจึ้งอะ <laughs> มันดีจะเอาจริงๆนะเห็นลุคนี้คือใจเต้น หนึ่งเลยอะเอาจะอธิบายตั้งแต่ต้นเลยนะว่าจะเห็นลุคนี้แล้วไง ใจมันเต้นตุกตุกตักตักเลยคนมันลุกแล้วแบบโอ้ทำไมเขาทำแบบนี้ล่ะคนเนี้ย แล้วคนนี้คือเขาคนนี้นะแม่สาวผมหมาคนนี้นะถ้าแต่งชุดอะไรที่มันเซ็กซี่แอบแตะเซ็กซี่สักประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยนะ เขาฆ่าตายเลยนะใครดูเขาเนี่ยเออเขาฆ่าเชือดเฟ้ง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 เลยนะมันไม่ได้เลยอ่ะ ตอนแรกผวานะแอบใจนะมัน ผวาละหนึ่งละหลุยส์วิตองเปล่าวะ เขาเป็นอันนี้เนาะเขาเป็นไอ ambassador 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 เนาะหลุยมาเปล่าวะงานเนี้ย เซอร์ไพรส์ motherfucker บูแกล <laughs> มูแกคือดีอ่ะมันใช่อ่ะ อืมลิซ่าต้อง มูแกเนี่ยใช่ของลิสำหรับลิซ่ามากเพราะว่าอะไรมันเซ็กซี่กำลังดีมันเข้ารูปเซ็กซี่แล้วมีความอวองการ์ดนิดๆแต่ความอวองการ์ดความเป็น rockstar นิดๆมันใช่อ่ะ มันใช่มันถูกต้องลิซ่าเลือกถูกอันนี้ดีดนิ้วแปะแปะไม่รู้ว่าได้ยินหรือเปล่าแต่ดีดไว้ก่อนมันโคตรจึ้งเออแล้วสร้อยเขานะ ขายของนิดนึงเนาะสร้อยเขา เอาเบาๆนะเมื่อกี้ไปเห็นมาสิบสองล้าน <laughs> สิบสองล้านแหวนห้าล้าน นี่ถ้าอยู่ในงานคือวิ่งนะโดนจับก็ยอมนะขโมยนะ <laughs> ลิซ่าก็รักแหละแต่ว่า รักสร้อยมากกว่า <laughs> รักของแพงมากกว่าเจ้าตีนะเนยขอโทษ มันดีอะ สร้อยมันเหมือนทำมาเพื่อชุดอะชุดเหมือนทำมาเพื่อสร้อยอะเอองงไหมล่ะเออมันงงแต่มันมีอยู่จริงนะ custom โดยเฉพาะเลยลิซ่าด้วยไม่มีราคานะจ๊ะชุดเนี้ยมันซื้อขายไม่ได้นะอืมมันมันต้องคนจึ้งๆเท่านั้นนะเซเลบระดับสูงระดับอาวองการ์ดเท่านั้นนะหนูถึงจะ เอฟ ชุดนี้ได้อ่ะอืมไม่มีอะไรจะพูดเนาะนอกจากแบบว่ามันจึ้งอ่ะมันดีอ่ะคือ ชอบในการเลือกของลิซ่ามากกว่าชมในการเลือกของลิซ่านะก็ชมทุกอย่างหน้าคนแต่งหน้าก็โอ้โห เออไปซื้อเออเอออันนี้ขอนอกเรื่องนิดนึงไปดูมาคนที่ลง ที่แต่งหน้าลิซ่าคือเขาแต่งหน้าระดับโลกหมดเลยนะเออสังเกตไปไปส่องมา ไคลี่อะไลอะทุกรูปที่ลิซ่าเขาลงรูปลิซ่าเลยอะมันยังไงอะเออมันระดับโลกไหมอะไคลี่กดไลค์อะทุกรูปนะจ๊ะแล้วช่างแต่งหน้าคือแต่งหน้าไคลี่แต่งหน้าโรซาเลียเออ ไม่อันนี้แค่จิบจิบนะมันแต่งเขาแต่งเยอะกว่านี้เขาแต่งระดับโลกแล้วแบบวันนี้เขาแต่งลิซ่าได้แบบขึ้นกล้องมากเนาะ อืมสวยอะลิซ่าสวยมากวันนี้คือลิซ่าสวยจริงๆอืมลิซ่าไปแล้วไปคือไปไกลจน เอาง่ายๆว่าเคป๊อป เอาลิซ่ายังไม่อยู่เลยลิซ่าไประดับโลกแล้วจริงๆอันนี้ต้องยอมรับจริงๆไม่ได้ฉีดยานะเอออันนี้มันถ้าฉีดยาก็เข็มใหญ่มากอะ <laughs> เออมัน แล้ว เออแล้วภาพนิ่งอะก็ว่าจึ้งแล้วนะอย่าเคลื่อนไหว เป็นคนที่ inner อะไม่ได้เลยอะถ้า inner inner คือถ้าเคลื่อนไหวปุ๊บถ้าเขาได้ส่งสายตาส่ง inner เข้ากล้องอะ ไม่ใช่แค่แตกนะ ระเบิดอืมเป็นโกโก้ขันเลยมันละเอียดอะเออจริงคนเป็นคนที่แบบเคลื่อนไหวไม่ได้เลยถ้าเคลื่อนไหวคือสวยและโหดมากกว่าภาพนิ่งมันมีไทยทำได้แล้วนั่นคนนี้แหละเออแล้วหุ่นเท่านั้นน่ะ แล้วหน้าดูเล็กก็แล้วหุ่นโอ้โห นาฬิกาทรายยังยอมอ่ะยังแตกแปะเลยอ่ะแบบว่าโอ้ยมีคนแย่งมีคนแย่งเป็นนาฬิกาทรายแล้วอ่ะ เอ้ยอวยเกินไหมวะแต่ว่ามันชอบอ่ะเออคนมันชอบก็อย่างนี้แหละนิดนึงนะไปลุคต่อไปเลยละกันลุคต่อไปก่อน แอบมาลอกค่ะแอบมาลอกค่ะไอ้ซะให้ให้แอบมาลอกค่ะ <laughs> นี่ชุดดีโอ้โห lisa โรซาลิยาเออร้องดูดีร้องไม่ได้เลยมันเขินอะเออเวลาพูดหน้าหน้า พูดให้คนฟังไอ้พูดให้ เพื่อนลี่ฟังแล้วเขินอะทำไมก็ไม่รู้แต่จริงๆก็คือเมาเก่งกว่านี้นะเอออันนี้เบาลงนะเนี่ย <laughs> ชุดนี้โอ้โห หลับเลย <laughs> ชุดนี้มันจึ้งเกินถ้าใครไม่รู้จักแบรนด์นี้ก็คือจะมองว่าชุดนี้แบบเป็นชุดธรรมดาก็ได้นะว่าลิซ่าทำไมเลือกชุดที่มันไม่ วิ้งวับเลยเนาะ ไม่เปล่งประกายเลยเนาะแล้วทำไมใส่ชุดเป็นคาร์บอยอย่างนี้อ่ะเอออะไรอย่างนี้แต่ว่า สำหรับเนยว่า ลิซ่าเลือกได้จึ้งมากและปังมาก <laughs> ตบโต๊ะอีกเพราะว่าอะไรรู้ไหม แบรนด์โคมฮาร์ดอ่ะ เอาจริงเนยไม่เคยเห็นเลยเขาทำโชว์เสื้อผ้าให้คนมาโชว์อ่ะให้ซูเปอร์สตาร์มาโชว์อ่ะไม่ค่อยเคยเห็นไม่รู้ว่ามีหรือเปล่าแต่ว่าไม่ค่อยเคยเห็นเพราะว่าเขาเป็นแบรนด์ที่ ไม่สนไม่แคร์อ่ะไม่ได้โปรโมทไม่ได้อะไรคล้ายๆโกยาร์ดอ่ะไม่ได้สนกูใครจะเอาไปใส่ก็ไปใส่แต่ว่าคนเขาดันชอบอะสิแรปเปอร์คนรวยๆแรปเปอร์เขาจะชอบมากสังเกตดู จุดที่สิ่งที่เขาดังนะก็คือนี่แหละเครื่องเงินเขาเครื่องเงินเขาแล้วก็ หนัง แล้วก็ ไอ้ไม้กางเขนเขาเนี่ยที่แปะแปะบนตัวเนี่ยสังเกตดูว่าลิซ่าใส่แบรนด์นี้บ่อยมาก ไปดูได้เลยว่าเสื้อยืดราคาเท่าไหร่อะไรราคาเท่าไหร่เพราะว่ามันแพงหูฉีกอ่ะเออหูนี่ฉีกออกมาเลยอ่ะมันแพงมากแล้วเป็นแบรนด์ที่เท่ cool มากเลยลิซ่าเลือกมา นี่อึ้งมากทำไมลิซ่าเลือกแบรนด์นี้มันมันดีอ่ะอืมลิซ่ากล้ากล้ามากที่จะเลือกแบรนด์นี้ ที่ทำให้เขาทำชุด มันมีความลงตัวความเท่ความเป็น rockstar ด้วย เพราะว่าแบรนด์นี้มันหมายถึงร็อกเลยมันร็อกมากอืมเท่ร็อกแล้วก็เป็นผู้หญิงด้วยอ่ะโอ้มันมีเอาความเป็นกระโปรงน่ะมาช่วยในความที่มันยังมีความ New Woman เนาะมันเขาเต้นอยู่สองเพลงเนาะ New Woman New Woman น่ะเออเบงแล้วเบงกันดับดับติงต้องเป็นอะไรเบงอะไรเบงแล้วก็ติงต้องน่ะ <laughs> อุ้ยไหวไหมเนี่ยไม่ไหวอ่ะมันเป็นบ้าจริงนะมันเพื่อนเห็นครั้งเอ้ย เห็นครั้งแรกคือโอ้โหไม่ไหวอ่ะ เออเพื่อนลี่เพื่อนลี่ตายไหมแต่ว่าน้องเนยตายว่ะชุดนี้แล้วก็แล้วเขาโชว์เนาะ แล้วอยากให้เขาได้โชว์เนาะ
Here we go, banging it, banging it, rapping on my uh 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 aura. Eyes, body go wild. You want this?
Lisa, can you teach me Japanese? I said hi, hi, I'm a rock star.
ส่วนตัวชอบโชว์มาก อืม ชอบโชว์ โชว์ลิซ่าดีมากลงตัว กำลังดีไม่เวอร์เกิน ไม่ ไม่ล้นเกิน ตอนแรกกลัวว่าโชว์ลิซ่าจะล้นเกินนะ อยากให้ลิซ่ามาแบบเต้นไม่ได้ขยับ พื้นที่มาก เออ แบบไปนู่นไปนี่มาก แต่ว่าอันนี้ก็ไปนู่นไปนี่มากเหมือนกันนะ แต่ว่ามีลูกเล่นเยอะดี เออ เหมาะกับ MTV เขาจะลูกเล่นเยอะอย่างนี้แหละ อืมกำลังดี ชอบมาก เออ I'm a Rockstar I'm a Rockstar เนี่ย จะพูดถึงตัวคลิปของ ของ MTV อ่ะ มันก็จะมีภาพไกลๆเนาะ แบบซูมออกให้เห็นความยิ่งใหญ่ว่าโชว์มันใหญ่ขนาดไหนเนาะ แต่ว่าแบบ ก็ไม่รู้ว่าลิซ่าหน้าแบบรอดหรือเปล่า จึ้งหรือเปล่า แล้วก็ดูเอา <laughs> ภาพจาก image อะ ยังไง คือถ้าพูดจาก image นี่ โอ้โห คนวิ่งหนีเลยวิ่งที่แพทแฟตเลยนะซุปเปอร์สตาร์นี่วิ่งหนีนะ เพราะว่าอะไรรู้ไหม มันถ่ายรูปแล้วมันไม่แต่งอะไรเลย มันถ่ายรูปแล้วมันลงเลย มันชัด มันคมมากจนเห็นสิวเห็น เห็นรูขุมขนเป็นแบบบางคนที่แต่ง makeup ผิดหน้าลอยเข้านู่นลอยไปบนอากาศ แต่ลิซ่าแบบ มันยิ่งเห็นความสวยของลิซ่าชัดเข้าไปอีกอะ ยังไงแล้ว movement พวกนี้นะอะถ้าเป็นคนปกติก็หน้าเหวอหน้าอาหน้าอืมหน้าเออเนี่ย <laughs> หน้าเป็นเหมือนหิวหิวเครียดหิวกบอะอืมแต่อันนี้คือแบบหน้ายักษ์อะ <laughs> อันนี้หน้ายักษ์นะเบียร์มันจุ้งอ่ะ เอาไง เออ อะไรก็ชอบหมดอะเออเขาทำอะไรก็ชอบเขาหกล้มก็ชอบ <laughs> ไม่ใช่หกล้มก็ไม่ชอบ แต่ว่าก็อยากหกล้มเลยเพราะไม่อยากให้ซาลิชาเจ็บ เออ ชุดต่อไป อ่ะ ชุดต่อไปชุดนี้ อืม <laughs> เอาไงชอบไหม ชอบไหม ชอบไหมเราชาร์จ ชอบไหม ชอบไหม รูปร่างหน้าตาแบบนี้เออชอบไหมอืมตอนแรกอะ ตอนที่ดูตอนสดๆเลยเนาะเขาจะโอ้โหกว่าจะมาทีละชุดเนาะเพราะว่าตอนไลฟ์สดเนี่ย ช่อง MTV เขาไม่ได้ไลฟ์ไลฟ์สดให้เห็นขนาดนั้นเนาะโอ้มันก็จะเห็นแบบโอ๊ยลิซ่าเดินข้างหลัง เห็นละชุดนี้แบบซีทูละ เห็นแล้วข้างบนเว้ยมันได้เว้ยมัน สวยอยู่เนาะเซ็กซี่อยู่เนาะเออลิซ่ามันจะมาชุดไหนเนี่ยอันเนี้ย <coughs> หลังโชว์เสร็จเขาต้องเปลี่ยนชุดเนาะปุ๊บนั่นแหละเห็นชุดเต็มตอนที่ลิซ่าเดินขึ้นรับรางวัล ก็แบบตอนแรกก็อืมเอ๊ะอยู่นะมัน ยังไงนะชุดนี้แต่พอเดาๆได้นะว่าน่าจะเป็นของหลุยส์วิตตอง เพราะว่าชุดค่อนข้างแบบแปลกๆเออเอาจริงๆค่อนข้างแปลกอ่ะลองถ้าเอาจริงๆถ้าไม่ได้อวยลิซ่านะถ้าถ้าลิซ่าไม่ได้ใส่ชุดนี้แล้วถ้าเป็นคนอื่นน่ะ ขนาดลิซ่าหุ่นขนาดเนี้ย เห็นไหมล่ะชุดหลุยอะ เออจริงๆอะชุดเนี้ย รอดรอดพอลิซ่าเลยนะอืมจริงๆชุดนี้รอดพอลิซ่าพูดเลยมันสวยพอลิซ่าใส่ มันสวยมันสวยจริงอืมพอลิซ่าใส่ชุดนี้กลายเป็นได้ไปเลยเพราะว่าลิซ่าใส่นี่แหละกลายเป็นแบบว่าลุคเนี้ยดูดูโตนิดนึงแล้วก็ รองเท้าตอนถ่ายถ่ายบน backdrop อะไม่ค่อยสวยเพราะว่ารองเท้ามันหายไปเป็นส้นเข็ม ส้นเข็มของหลุยอะเออจริงๆสูงมากนะเวลาเห็นส้นเข็มอะสวยเลยเพราะว่า จริงๆมันรอดเพราะว่าลิซ่านะชุดนี้จริงๆเห็นไหมชุดหลุยอะค่อนข้างน่ากลัวนะเพื่อน เออเพื่อนลี่รู้ไว้เลยนะว่าชุดหลุยอะน่ากลัว เนี่ยแหละก็กลัวใจหลุยวิตองเหมือนกันชอบแบรนด์มากเลยนะชอบแบรนด์หลุยวิตองมากไม่เคยติเลยแต่ว่าเสื้อผ้าของหลุยวิตองผู้หญิงเนี่ย มันมีความ แปลกๆเบาๆเนี่ยสังเกตดูชุดชุดนี้เลยทุกชุดเลยสังเกตทุกชุดเลยก็มาสังเกตชุดนี้แหละว่าอืมนิดนึงเนาะ อืม แต่ชอบอยู่ดีนะไม่ได้แบบชอบเพราะฝืนนะชอบจริงๆเพราะว่าลิซ่าใส่ด้วยแหละแต่ว่าแค่เดาว่าถ้าคนอื่นใส่ล่ะ ใช่ไหมล่ะเออแต่จริงชอบชุดนี้แหละอืมน่ารักสวยสวยดูโตดูแบบทุกลุคอะ ไม่เหมือนกันมีความแบบสีอะไม่ได้วิ่งโดดไปนู่นแต่ว่าชุดอะมัน มันได้อะอืมมันมันได้กลายเป็นแบบว่าเออกลายเป็นแบบเออลิซ่าเลือกชุดนี้มันก็ ดีอะเออถือว่าจึ้งอยู่นะชอบชอบที่แล้วก็ ดีใจมากที่ลิซ่าได้รับรางวัลโอ้ยน้ำตาจะไหลดีใจมากโหวตช่วยแบบ คือคู่แข่งเรามันน่ากลัวเนาะมันน่ากลัวเขาน่ากลัวกันมากเลยอะแต่ว่า กลัวว่าลิซ่าไปแล้วจะไม่ได้รางวัลกลับบ้านอย่างเงี้ยมันเศร้าอยู่นะเออแต่เขาเขาได้เนาะ ก็ดีใจกับเขาแล้วก็ภูมิใจกับเขามากเขาเก่งจริงเขาถึงได้เนาะเขาเก่งเขาทำเองเขา ยังไงดีอะต้องต้องนับถือเขาเขาเก่งจริงๆคนนี้อืม ไปต่อไปแล้วกันต่อไปชุดที่สี่ ปั๊บ ไม่ไหวไม่ไหวไม่ไหวอะ ลุคนี้คือตอนเห็นครั้งแรกอะคิดว่าคนตัดต่อเอาดีๆเนี่ยจำได้เลยจำ react ตัวเองได้เลยซูมซูมหน้าว่ามันเป็นแบบเบอร์เบอร์บอกว่าตรงคอใครเอาหัวลิซ่ามาใส่ เอ ไอ เปล่าวะ โอ้ยมึง มันของจริง อีลี่มันของจริงมึงลี่ เนยตายเลยอะมันไม่ใช่เลยอะลิซ่าแบบบอกแล้วว่าห้ามใส่ชุดเซ็กซี่เด็ดขาดมันจะตายเนาะเพราะว่าส่วนมากเนี่ย ถ้าติดตามลิซ่ามานานนมเนี่ยตั้งแต่แรกเนี่ยลิซ่าเขาจะใส่ masculine ส่วนใหญ่ก็คือเป็นผู้ชายแมนแมนใส่กางเกงใส่อะไรอย่างเงี้ยเพราะ look เขาแบบว่าดูเป็นผู้ชายหรือเป็นผู้หญิงก็ได้ look อะ look เขาอะดูมีความแบบ เท่ๆห้าวๆเท่ๆหน่อยหรือว่าจะเป็นผู้หญิงก็ได้ใช่ไหมส่วนมะส่วนน้อยที่ได้เห็นเขาแต่ง look ที่เป็นแบบเซ็กซี่จริงๆอะเวลาเขาเซ็กซี่ปุ๊บเนี่ยเห็นไหมล่ะ มันฆ่าเลยอะเออเหมือนเพลง เพลงนั้นที่ว้าวมาก Tomboy oh mommy oh my god อะโอ้โหยตอนเปลี่ยนอะ พอลิซ่าใส่กางเกงค่ะแค่ชุดนะชุดดำๆธรรมดาธรรมดาน่ะแต่ว่าลิซ่าเต้นเปลี่ยนเป็นเซ็กซี่ เป็นคนที่เซ็กซี่นิดนึงเนี่ยฆ่านะฆ่าเละเลยแต่ว่าชอบอยู่อย่างเนยชอบมากเลยอะอย่างครั้งนี้ต้องชมจริงๆอะเรื่องเรื่องหน้าต่างแต่งหน้าได้ได้จึ้งมากแต่งหน้าได้พุ่งหน้าลิซ่าพุ่งใส่จอเลยอะอันนี้คือของ image นะรูป image นะ รูปที่ไม่ผ่านการ retouch อะ ยังไงอะ ชุดเนี้ย แล้วก็ขายขายหูฟังเบาๆหูฟังเป็น custom นะ custom case เอาเคสมาใส่แล้วก็ แล้วก็มีสายเป็นเป็นน่าจะเป็นโกสิบแปดนะสิบแปด เค เออรองเท้าของลาลูสรองเท้าคือ <laughs> ขยับหน้าคือหน้าแบนแต๊ดอะหน้าติดโผมันสูงมากมันแบบตึกเวอร์เทศอะเออสูงมากแล้วแบบ เซ็กซี่มากชุดเนี้ยยังไง ใครเอาอยู่อะใครเอาอยู่เอาเลยไม่เอาด้วยคนนะมันกลัวมันสวยเกินมันดีเกินชุดเนี้ยเป็น after party ได้แบบ โอ้ยสี่ชุดสี่โอ้โห มันจะอวยมันจะไม่อวยได้ยังไงเออใครไม่อวยไหวมัน มันหืม ดีโล inner เขาเนาะดูจือปงจือปากนั่นน่ะใส่กล้องเลยแล้วตอนแบบปาปาเลซี่แอบถ่ายเลยเออถือโอ้โห อย่ามาแอบถ่ายนะแบบมันจะสวยกว่าเดิมเนี่ยเป็นอย่างนี้แหละ ไม่ได้เลยถ้ากล้องชัดไม่ได้เลยคนนี้เขาจะกินแล้วเขาจะเหมือบเขมือบกล้องเข้าไปเลย <laughs> มันของจริงอ่ะไม่มีอะไรนอกจากอวยนะบอกแล้วเตือนไว้แล้วไง อวยอย่างเดียวเพราะว่ามันจุ้งจริงอืม แบรนด์รองเท้าก็โอ้โหรองเท้ารองเท้าเนี้ยสังเกต พวกแบล็คพิงค์อะใส่บ่อยแบล็คพิงค์ใส่แล้วเหมาะเหมาะมากกับลิซ่าเหมาะมากกับทุกคนนั่นแหละ jennie ก็เคยใส่แบรนด์นี้แล้วรู้สึก มันน่ารักดีเนาะกำลังดีระหว่างความน่ารักกับความเท่ มันมีอะไรสองอย่าง ดีมากอืมเอาถ้าโล เอามามาวัดมาอยากใส่เพลลี่อ่ะเพลลี่อยากใส่ชุดไหนที่สุด เอาดีๆอยากใส่ชุดไหนที่สุดส่วนตัวน้องเนยอยากใส่ชุดเดี๋ยวก่อน น้องเนยอยากใส่ชุดไหนดีนะ แทม <laughs> ชุดนี้ เลยว่าจึงสุดนะเพราะว่าไอชุดชุดจริงอะจริงๆเลยนะเอาใจเลยนะเนยชอบชุดท้ายที่สุด เพราะว่าชุดท้ายอะเหมาะกับลิซ่ามากอืมดูเป็นแบบสาว เป็นสาวเต็มตัวเออสาวสะพรั่งแลกแย้มมามัน มันมันจึ้งมาลุอวยมือลืออ่ำมาดูอุ้มมาละกั้มอ่ะ จริงๆชอบทุกลุคแหละ เอาชอบน้อยสุดเอาชอบน้อยสุดก็คือของหลุย อันนี้ต้องขอต้องอย่าดราม่านะต้องพูดความจริงเพราะว่า ก็หลุยทำไม่ดีจริงอ่ะถ้าหลุยทำทำดีปกติอย่างสามลุคสามลุคนั้นก็จึ้งแล้วแต่หลุยอ่ะทำอะไรของหลุยเขาวะเออหลุยฟื้นดิหลุยหลุยตื่นดิตื่นหลุย เออดูมูแกลเขาทำสิดูคมฮาร์ดเขาทำสิ อ๋ออันนี้สี่ศูนย์สี่สตูดิโอนะชุดนี้ จุ้งเนาะ จุ้งอ่ะแต่ว่านี่ใส่ชุดนี้เพราะว่า เป็นชุดที่ เขาเรียกเรียกเรตติ้งได้ดีอ่ะเรียกคนเข้ามามองชั้นสี่อ่ะได้ดี รู้สึกแบบ เปิดได้ดีต่อย หมัดเนี่ยใหญ่ใหญ่ที่สุดเออลิซ่าเลือกได้ดีเลยชอบชุดนี้ก็อยากใส่อ่ะอยากใส่เองมีอะไรปะ <laughs> ไม่มีอะไรหรอกเอออ่ะสรุปแล้วกันสรุปจบเลย คงไม่มีอะไรนอกจาก เออมัน ดีใจแล้วภูมิใจในตัวเขาเนาะ เออภูมิใจในตัวเขาเราเนี่ยก็ภูมิใจที่แบบเออเราเลือกเมนเราอ่ะมันไม่ผิด เนี่ยตามเกาหลีมานานมากเลยนะไม่เคยมี ไม่เคยเป็นติ่งใครเลย ดูตั้งแต่ อาจจะเข้าวงการไม่ได้เร็วมากจากคนอื่นเขาหรอกแต่ว่าก็ก็ดูต้องดูเรื่อยๆเปื่อยๆดูเพลงนู่นเพลงนั้นดู เออ Girls' Generation ดู ทู เอ็น อี วัน Big Bang อย่างเงี้ยมัน ก็ก็ตามมาตลอด Miss A เหรอยังไงอะอะไรอีกอะไม่รู้อะลืมไปหมด เออ ก็ไม่เคยเป็นเมนใครเลยนะแบบก็ตามมาตลอด แล้วอยู่ดีคนเนี้ยเขามาเอาใจเราไปเฉยเลยอะเออยังไงอะแม่ เฮ้อยังไงอะเพื่อนรี่เออแล้วมาเอาใจเราไปแล้วเอาไปเลยนะเอาไปขาดแล้วเขาเขาเอาใจเราไปแล้วไม่ได้เอาไปทิ้งนะแบบทำตัวแบบนู่นนี่นั่นไม่ได้ เขาทำตัวพัฒนาตัวเองขึ้นไปขึ้นไปขึ้นไปแล้วแบบเออภูมิใจในตัวเขามากเออดีใจที่ได้เป็นแฟนคลับจากเขาด้วยซ้ำอะโอ้รู้สึกว่ามองเขายิ่งมองเขาแล้วยิ่งรู้สึกภูมิใจในตัวเขามากแล้วก็เขาเก่งจริงๆเขาไม่ใช่แบบจับพลัดจับผลูไม่ใช่แค่ดวง คนเราเนี่ยมันต้องมีดวงดีด้วยแหละหนึ่งแต่ว่าเขาเก่งด้วยเขาเก่งมากเขาทำให้เราดูว่าเขาเก่งจริงเขาทำถึงเออคนนี้เขาของจริงอืม คุณลิซ่าเนี่ยเขาของจริงต้องยอมเขาจริงแล้วเขาวันนี้เขาพิสูจน์ได้แล้วว่าแบบ ถ้าเขาได้ออกงานถ้าเขาได้ปล่อยหมัดอยากให้เขาได้ปล่อยหมัดเขาเอาตายจริง เขาเป็นตำนานจริงอืมก็ให้แท็กขึ้นล้านนะสามแฮชแท็กอะ <laughs> ความจึ้งของเขาอะถ้าเขาเอาจริงถ้าเขาแต่งชุดเบากว่านี้เห็นไหมก็ไม่ได้เห็นปะเขาเล่นหนัก เขารู้ว่าเขาเด่นด้านไหน คนเนี่ยมนุษย์เราสำคัญนะถ้ารู้ว่าเราจุดเด่นด้านไหนเราออกมาได้ให้คนดูให้เห็นนะได้ชัดๆเนี่ย มันจึ้งและลิซ่าทำได้แล้วภูมิใจภูมิใจมากโชว์ดีมากตอนที่ ตอนที่ตอนที่ได้รางวัลแล้วพูดคือแก้มอ่ะเป็นซาลาเปาเลยน่ารักเข้าไปอีกโอ้กูจะบ้าตายเออมันภูมิใจกับลิซ่าที่สำเร็จที่วันทุกวันนี้ได้ก็เพราะลิซ่าเองเลย ไม่ได้เพราะใครเพราะเขาจริงๆแล้วก็เขาพยายามไม่หยุด ไม่หยุดพยายาม เขาสร้าง เขาสร้างตัวตนตัวเองได้แบบดีมากอืม ลิซ่าเป็นคนที่ให้เห็นถึงความพยายามตัวเอง แบบ ไม่ไม่รู้จบอะพยายามพยายามไปอีกทำอีกทำอีกสู้ทำต่อ ตั้งแต่ อยู่กับวง พอมาอยู่คนเดียวปุ๊บแทนที่จะพัก แต่ดันทำงานต่อ ปล่อยเพลงรัวๆไม่หยุด มันเนี่ยคือผลตอบแทนที่เขาได้รับจริงๆภูมิใจมาก มันเขา ไม่ใช่แค่ ทำเพื่อตัวเองเนาะ เขามีความเป็นเขามีความพาวในไทยด้วยอืมจริงๆอ่ะชอบลิซ่าไม่ได้เอาจริงไม่ได้เพราะลิซ่าเป็นคนไทยด้วยซ้ำ เอาต้องพูดกันตรงๆว่าชอบลิซ่าถ้าลิซ่าไม่ได้เป็นคนไทยก็ก็ยังชอบลิซ่าอยู่เพราะว่า เขาเขาเก่งเขาเก่งเลยชอบเขาแล้วเออพอเขาเป็นคนไทยอีกปุ๊บ มันก็ยิ่งทัดไปอีกเนาะมันมันมันไม่น่าเชื่อว่าอ่ะคนในประเทศตัวเองเนี่ยมันจะมันได้ขนาดนี้เลยเนาะก็มาย้อนกลับไปอีกว่าอ๋อเพราะเขาพยายาม เขาถึงได้อย่างนี้ เก่ง โคตรเก่ง สุดยอดเยี่ยม <laughs> ฝากกดติดตามฝากกดกระดิ่งไว้ด้วยล่ะเออเขินอยู่แรกๆนะฝากกดติดตามด้วยล่ะ ออนละเด้อ บายบาย
ขอบคุณค่ะ